เสียงน้ำสาดกระเซ็นระเบิด เสียงดนตรีดังกระหึ่มคึกคัก เปิดฉากความตื่นตาตื่นใจ ท่ามกลางมวลน้ำที่พวยพุ่ง และเสียงหัวเราะที่กึกก้องของถนนข้าวสาร ในช่วงเทศกาลสงกรานต์อันแสนเร่าร้อน จู่ๆ ก็เกิดแสงวาบสีทองสว่างจ้าผ่ากลางอากาศ แรงประทะทำให้มวลน้ำรอบตัวกระเด็นกระดอนเป็นวงกว้าง พร้อมกับการปรากฏตัวของร่างสูงกำยำในชุดส้มบาดตา เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่มันการฝึกรูปแบบใหม่ของเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างหรือไงกันนะ โกคูจากดราก้อนบอลแซอุทานออกมาอย่างงงงัน ดวงตาเบิกกว้างด้วยความสงสัย ขณะที่เขาถูกน้ำจากปืนฉีดน้ำขนาดใหญ่สาดเข้าใส่เต็มหน้า แต่เขาก็ยังคงยิ้มกว้างด้วยความตื่นเต้น ราวกับได้พบกับคู่ต่อสู้ที่น่าสนใจ ไม่ไกลกันนัก มังคีดีลูฟี่ กัปตันโจรสลัดหมวกฟาง ผู้บ้าบิ่นจากวันพีซก็พุ่งพรวดออกมาจากฝูงชนอย่างไม่รู้ทิศทาง ว้าฮ่า นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ทะเลกลายเป็นเมืองไปแล้วงั้นเหรอ เขาตะโกนลั่นด้วยรอยยิ้มกว้างตามแบบฉบับ พร้อมกับแขนยางยืดที่เผลอไปคว้าปืนฉีดน้ำจากนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง มาโดยไม่ได้ตั้งใจ และฉีดสวนกลับไปอย่างแรง จนทุกคนหัวเราะครื้นเครง บรรยากาศของความสนุกสนานและเสียงเพลงลูกทุ่ง ผสมผสานกับกลิ่นหอมของอาหารข้างทาง เช่น ส้มตำและไก่ย่างทำให้ลูฟี่ตื่นเต้นจนท้องร้องครืน สร้างรากฐานเรื่องราว คูระ ในขณะที่สองหนุ่มกำลังป่วนอย่างไม่รู้ทิศทาง อุซางิ ซึคิโนะหรือเซเลอร์มูนก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยท่าทีตกใจสุดขีด กรี๊ดนี่มันอะไรกันยะ ชุดสวยๆของฉันเปียกหมดแล้ว เธอพยายามหลบเลี่ยงสายน้ำที่พุ่งเข้าใส่ แต่ก็ไม่สามารถต้านทานพลังงานความสนุกของเทศกาลนี้ได้ เธอสวมกระโปรงสั้นสีชมพู ประดับด้วยโบสีแดงสดใส แต่ตอนนี้ชุดของเธอกลับเปียกโชกจนแนบเหนือ เผยให้เห็นรอยยิ้มประหม่าบนใบหน้า แต่ถึงกระนั้น เธอก็ยังคงแผ่รังสีแห่งความสดใสออกมาอย่างไม่รู้ตัว ราวกับแสงจันทร์ที่ส่องสว่างท่ามกลางความวุ่นวาย ถัดมาไม่นาน นารูโตะ อุซึมากิ นินจาจอมคาถาจากนารูโตะ ก็ปรากฏตัวพร้อมกับท่าทางเซื่องซึม ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โฮคาเกะมีภารกิจแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> ทันทีที่เขาเห็นผู้คนกำลังสาดน้ำกันอย่างสนุกสนาน ความกระตือรือร้นของนินจาหนุ่มก็พุ่งขึ้นมาทันที เยี่ยมไปเลย นี่มันการฝึกวิชาน้ำรูปแบบใหม่ชัดๆ เขากระโดดเข้าใส่การต่อสู้ด้วยปืนฉีดน้ำอย่างไม่ลังเลทำให้ผู้คนที่สัญจรไปมาต้องหัวเราะไปกับความสุขสนของเขา ส่วนลีวาย แอคเคอร์แมน หัวหน้าหน่วยสำรวจผู้เย็นชาจาก Attack on Titan ที่มาปรากฏตัวเป็นคนสุดท้ายกำลังยืนนิ่ง สีหน้าบึ้งตึงสุดขีด นี่มันอะไรกัน สกปรกสิ้นดี เขามองซ้ายมองขวาอย่างรังเกียจ พยายามหลบเลี่ยงน้ำที่สาดกระเซ็นมาถูกชุดเครื่องแบบของเขา ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเปียกชุ่มไปบ้างแล้ว เขาพยายามหาทางออก แต่ก็ถูกพลังแห่งสงกรานต์ดูดกลืนเข้าไปในความวุ่นวายอย่างไม่มีทางเลี่ยง ความซับซ้อนที่เพิ่มขึ้น เหล่าตัวละครทั้งห้าต่างมารวมตัวกันอย่างงงๆ ในตรอกเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่พอจะมีพื้นที่ให้หลบเลี่ยงสายน้ำได้บ้าง นี่พวกนายมาที่นี่ได้ยังไงกันน่ะ ลูฟี่ถามขึ้นด้วยความสงสัย ส่วนโกคูก็กำลังพยายามบีบน้ำออกจากผมของเขา ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีๆ ก็มาโผล่ที่นี่ แล้วก็มีคนเอาน้ำมาสาดใส่เต็มไปหมดเลย นารูโตะพยักหน้าเห็นด้วย ใช่ใช่แต่สนุกดีนะ เหมือนกับการต่อสู้ด้วยคาถาน้ำเลย เซเลอร์มูนพยายามจัดชุดที่เปียกชุ่มของเธอ ฉันอยากกลับบ้านไปอาบน้ำแล้ว เธอพูดพร้อมกับถอนหายใจเฮือกใหญ่ ส่วนลีวายยังคงยืนกอดอกด้วยสีหน้าเคร่งขรึม นี่มันไร้สาระสิ้นดี ฉันต้องหาวิธีทำความสะอาดชุดให้ได้ ขณะที่พวกเขากำลังถกเถียงกัน เด็กชายตัวน้อยคนหนึ่ง ในชุดลายดอกสีสันสดใสก็เดินผ่านไป ใบหน้าของเขาดูเศร้าสร้อยอย่างเห็นได้ชัด คุณลุงครับ คุณป้าครับ ผมทำพวงมาลัยดอกมะลิของคุณย่าหายไปครับ เด็กชายพูดพร้อมกับน้ำตาคลอเบ้า พวงมาลัยดอกมะลิที่หายไปนั้น เป็นพวงมาลัยที่ทำขึ้นเพื่อพิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ และเป็นตัวแทนของความเคารพและความเป็นสิริมงคล เหล่าตัวละครอนิเมะต่างมองหน้ากัน ลูฟี่เป็นคนแรกที่ใจอ่อน โอ้ อย่าร้องนะตัวหนู พวกเราจะช่วยนายหาเอง โกคูพยักหน้าเห็นด้วยอย่างกระตือรือร้น ใช่แล้ว พวกเราจะช่วยนายหาพวงมาลัยนั่นให้เจอ นารูโตะก้าวเท้าออกมาอย่างมั่นใจ ฝากไว้กับนินจาจอมคาถาอย่างฉันได้เลย แม้กระทั่งเซเลอร์มูนก็ยังรู้สึกสงสาร ไม่เป็นไรนะ เราจะช่วยตามหา มีเพียงลีวายที่ยังคงทำหน้าบึ้ง ถ้ามันเปื้อนโคลนฉันไม่ช่วยนะ แต่ในใจของเขาก็รู้สึกถึงความจำเป็นที่จะช่วยเด็กชาย วิกฤตและการค้นพบ การตามหาพวงมาลัยดอกมะลิ ท่ามกลางฝูงชนที่กำลังสาดน้ำกันอย่างบ้าคลั่ง ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โกคูพยายามใช้ความเร็วสูงของเขา แต่ก็ถูกน้ำสาดจนมองไม่เห็นทาง อุ้ยน้ำเข้าตาไปหมดเลย ลูฟี่ใช้แขนยางยืดยืดออกไปเหนือฝูงชน เพื่อมองหา แต่ก็ถูกผู้คนดึงแขนไปมาจนยืดเป็นเส้นอย่างน่าขำ ยางยางยืด มองไม่เห็นเลย นารูโตะสร้างร่างแยกเงาพันร่าง เพื่อกระจายกันหา แต่ร่างแยกแต่ละตัวก็ถูกปืนฉีดน้ำไล่สาดจนแตกสลายไปในพริบตา โห พลังน้ำที่นี่มันสุดยอดไปเลยนะเนี่ย เซเลอร์มูนพยายามใช้พลังแห่งดวงจันทร์ของเธอเพื่อส่องหาพวงมาลัย แต่แสงจันทร์ก็ถูกบดบังด้วยละอองน้ำและแสงแดดจ้า ส่วนลีวายที่พยายามหลบเลี่ยงน้ำอย่างสุดความสามารถ กลับกลายเป็นคนที่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนกว่าใคร เพราะเขาไม่ยอมให้ละอองน้ำมาบดบังสายตา ตรงนั้นเห็นอะไรขาวๆลอยไปทางตลาดนั่น เขาชี้ไปยังทิศทางของตลาดน้ำที่อยู่ถัดไป คำพูดของลีวายทำให้ทุกคนหันไปมอง ลูฟี่เริ่มวิ่งนำไปทันที โกคูตามติดมาอย่างรวดเร็ว นารูโตะกระโดดไปข้างหน้า ส่วนเซเลอร์มูนก็วิ่งตามไปอย่างทุลักทุเล รอก่อนสิ ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับคุณยายคนหนึ่งที่กำลังรดน้ำพระพุทธรูปอยู่ คุณยายยิ้มให้เขาอย่างใจดี สงกรานต์นี้น้ำไหลเย็นชื่นใจ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะพ่อหนุ่มแม่หนู คุณยายเห็นพวกเขาดูร้อนรน จึงกล่าวเสริม บางทีสิ่งที่เราตามหาอาจจะไม่ได้อยู่แค่ตรงหน้า แต่ซ่อนอยู่ในสายน้ำที่ไหลไปก็ได้นะ คำพูดของคุณยายทำให้ลีวายครุ่นคิด ซ่อนอยู่ในสายน้ำ เขามองไปยังลำน้ำที่ไหลเอื่อยเหยื่อข้างตลาดน้ำที่มีดอกมะลิสีขาวลอยปะปนอยู่บ้างทำให้เขามองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในการตามหาจุดไคลแม็กซ์และบทสรุป พวกเขามาถึงตลาดน้ำที่เต็มไปด้วยเรือเล็กๆ และร้านค้าที่ขายอาหารและของที่ระลึก พวงมาลัยดอกมะลิสีขาวเล็กๆกำลังลอยคออยู่ ท่ามกลางดอกไม้อื่นๆ ที่ถูกโยนลงน้ำ มันกำลังลอยออกไปสู่กลางแม่น้ำอย่างช้าๆ นั่นไง เด็กชายตะโกนด้วยความดีใจ ลูฟี่ไม่รอช้า เขายืดแขนออกไปหมายจะคว้าพวงมาลัย แต่ก็ถูกเรือลำหนึ่งพายตัดหน้าไป เกือบไปแล้ว นารูโตะใช้คาถาแยกเงาเพื่อสร้างสะพานมนุษย์ชั่วคราวให้โกคูสามารถวิ่งไปได้ ไปเลยโกคู โกคูพุ่งทะยานไปข้างหน้า แต่สายน้ำก็แรงเกินไปทำให้พวงมาลัยลอยห่างออกไปอีก เซเลอร์มูนรวมสมาธิ พลังแห่งดวงจันทร์ ฉันจะปกป้องทุกคนเอง เธอใช้พลังบางอย่างที่สร้างคลื่นเล็กๆ ในน้ำเพื่อชะลอการไหลของพวงมาลัยไว้ ลีวายมองเห็นจังหวะที่เหมาะสม เขาใช้ความว่องไวเหนือมนุษย์ของเขา กระโดดจากหลังคาเรือลำหนึ่งไปอีกลำหนึ่งอย่างคล่องแคล่ว ท่ามกลางเสียงโห่ร้องของผู้คน เขาพุ่งตัวกลางอากาศ พร้อมกับใช้มือคว้าพวงมาลัยดอกมะลิไว้ได้อย่างเฉียดฉิว ก่อนที่มันจะหลุดลอยไปอย่างถาวร ได้แล้วลีวายอุทานออกมาด้วยความโล่งใจ เขายื่นพวงมาลัยที่เปียกชุ่ม แต่ยังคงสภาพดีให้เด็กชาย เด็กชายรับพวงมาลัยคืนด้วยรอยยิ้มกว้างที่สุดในโลก ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ เขาพูดพร้อมกับโค้งตัวขอบคุณอย่างนอบน้อม ลีวายที่ปกติไม่แสดงอารมณ์มากนัก ก็อดไม่ได้ที่จะเผยรอยยิ้มเล็กๆออกมา เมื่อเห็นความสุขของเด็กชาย ไม่เป็นไร โกคูและลูฟี่ตบไหล่กันอย่างดีใจ นารูโตะกระโดดไปกอดเด็กชาย ส่วนเซเลอร์มูนก็ยิ้มอย่างอ่อนโยน ดีใจด้วยนะจ๊ะ ทันใดนั้นเอง ปืนฉีดน้ำขนาดใหญ่จากด้านหลังก็สาดเข้ามาหาพวกเขาทั้งหมด สุขสันต์วันสงกรานต์ เสียงหัวเราะดังขึ้นพร้อมกับมวลน้ำที่เข้าประทะร่างพวกเขาเต็มๆ โกคูหัวเราะอย่างสนุกสนาน นี่แหละพลังที่แท้จริงของสงกรานต์ ลูฟี่ยิ้มกว้างสุดยอดไปเลย นารูโตะตะโกนฉันรักสงกรานต์ เซเลอร์มูนหัวเราะเบาๆ ขณะที่ลีวายถอนหายใจ แต่ก็มีรอยยิ้มบางๆ ปรากฏบนใบหน้าของเขา เขาก้มลงหยิบปืนฉีดน้ำที่ตกอยู่ขึ้นมา และสาดน้ำสวนกลับไปอย่างแรง ราวกับจะบอกว่าฉันก็สนุกเหมือนกันนะ ท่ามกลางเสียงหัวเราะและสายน้ำที่เย็นฉ่ำเหล่าห้าตำนานอนิเมะก็ได้เรียนรู้ถึงความหมายของมิตรภาพ ความสุข และวัฒนธรรมไทยอันงดงามที่ผสานอยู่ในเทศกาลสงกรานต์นี้อย่างลึกซึ้ง เขาต่างมองหน้ากัน พร้อมกับรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและผูกพัน บางทีนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ของเราก็ได้นะ ลูฟี่กล่าวทิ้งท้าย ดวงตาเป็นประกายระยิบระยับ พร้อมกับเสียงกลองยาวที่ยังคงดังกึกก้องไปทั่วทั้งเมือง